สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ BF Morning Brief กับผมธนงขันทองครับ เหตุเครื่องบินตกของสายการบิน Lion Air และ Ethiopian Airlines ในระยะเวลา 5 เดือนติดกัน โดยทั้งสองสายการบินใช้เครื่องบิน Boeing 737 MAX 8 ทำให้เกิดมีการตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของทั้งหน่วยงานที่กำกับหรือว่าดูแล ออกใบอนุญาตสำหรับการบินนะครับของหน่วยงานนี้ของสหรัฐเรียกว่า Federation Aviation Authority และทั้งผู้ผลิตเครื่องบินรุ่นนี้เองก็คือบริษัท Boeing ไปที่ FAA ก่อนนะครับ FAA มีหน้าที่ตรวจสอบอนุมัตินะครับและออกใบอนุญาตสำหรับ Boeing 737 MAX 8 แต่ปรากฏว่า มีเจ้าหน้าที่ไม่พอเงินที่จะมา ดูแลหน่วยงานนี้ก็มีไม่พอทำให้ FAA ต้อง outsource นะครับให้เอกชนเนี่ยดูแลกันเองแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกันเพราะว่าเอกชนที่ได้รับ outsource นะครับงานเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็จะให้ผ่านนอกจากนี้เอง FAA นะครับมีข่าวว่าอยู่ภายใต้แรงกดดันของทางด้านภาคเอกชนหรือว่าผู้ผลิตเครื่องบินนะครับให้ผ่านหรือว่าให้กฎมาตรฐานเนี่ยให้ต่ำลง สำหรับ Boeing เองเนี่ยรู้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ระบบควบคุมการบินนะครับชื่อว่า Maneuvering Characteristics Augmentation System หรือว่า MCAS นะครับที่ควบคุมระบบการบินในขณะที่เครื่องบินเนี่ยเจอแรงลมแรงปะทะปรากฏว่าทำงานเนี่ยไม่สมบูรณ์หรือว่ามีข้อบกพร่องนะครับตอนที่ Lion Air ตกนะครับในช่วงปลายปีที่แล้ว Boeing ก็รู้นะครับแต่ว่าไม่แจ้งนะครับให้สายการบินอื่นๆที่ใช้เครื่องบินรุ่นเดียวกันนี้รู้พอเครื่องบิน รุ่นนี้ที่ Ethiopian Airlines เนี่ยตกเรื่องมันจึงแดงออกมาที่เห็นนะครับถึงข้อบกพร่องของทั้ง FAA และ Boeing ในเรื่องการดูแลความปลอดภัยนะครับของ การบิน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากทางเว็บไซต์กองทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียของทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ